ทำไมบางครั้งน้ำประปาที่เราใช้ถึงดูแปลกๆ บางทีมันก็ขุ่นมาก แล้วจู่ๆก็กลับมาใสปิ๊ง มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากฟองอากาศ ฟองเล็กๆ ไม่ต้องกังวล พวกมันจะลอยขึ้นไปด้านบนและหายไปโดยไม่สร้างความเสียหายใดๆ แม้ว่าคุณจะใช้น้ำไปแล้วก็ตาม เมื่อน้ำไหลผ่านท่อประปาด้วยแรงดันมากเกินไป น้ำจะต้องปล่อยก๊าซบางส่วนออก ครั้งต่อไปที่คุณเห็นน้ำขุ่น บอกให้มันหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกมาให้หมด ถ้าน้ำประปาที่คุณใช้มีสีออกแดงๆ มันอาจเกิดจากธาตุเหล็ก ซึ่งเป็นส่วนประกอบตามธรรมชาติของน้ำดื่ม สิ่งนี้อาจทำให้น้ำมีสีสนิม สีน้ำตาลแดง หรือบางครั้งอาจเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ได้ ถ้าน้ำมีสีดำมากกว่าสีแดง มันอาจมีส่วนผสมของเหล็กและแมงกานีส แม้สารเหล่านี้อาจทำให้ผ้าเป็นคราบได้ แต่โดยทั่วไปแล้วมันไม่ควรเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณ อนุภาคเหล่านี้อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้อ่างล้างจานของคุณมีคราบสีน้ำตาลด้วย คล้ายสนิมที่เราเห็นบนพื้นผิวโลหะ อาจเป็นเพราะมันทำมาจากน้ำบาดาลที่ไหลผ่านหิน ซึ่งมีธาตุเหล็กอยู่เป็นจำนวนมาก เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเราต้องล้างมือนานๆ สบู่ถึงจะออกไปหมด มันอาจเป็นเรื่องของน้ำกระด้างและน้ำอ่อน น้ำอ่อนมีแคลเซียมและแมกนีเซียมไอออนน้อยกว่า ในขณะที่น้ำกระด้างมีมากกว่า เมื่อคุณใช้น้ำกระด้าง แร่ธาตุสามารถทำปฏิกิริยากับสบู่ และสร้างสารตกค้างที่เกาะติดมือของคุณได้ ไม่ต้องห่วง มันอาจต้องใช้น้ำล้างกว่าเดิมมากหน่อย ถ้าคุณใช้น้ำกระด้างเป็นประจำ การล้างมือด้วยน้ำอ่อน อาจทำให้คุณรู้สึกไม่คุ้นเคย เนื่องจากสบู่จะเกิดฟองง่ายขึ้น และไม่จำเป็นต้องใช้สบู่น้อยลง ถ้าคุณมีปัญหาจากน้ำกระด้าง ลองใช้น้ำยาปรับสภาพน้ำเพื่อช่วยแก้ปัญหานี้ได้ บางครั้งคุณอาจสังเกตเห็นสะเก็ดสีขาวในน้ำดื่มของคุณ แต่ไม่ต้องกังวล จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามาก และมีคำอธิบายง่ายๆ มันเป็นน้ำกระด้างอีกแล้ว มันมีสารอาหารมาก และมีแร่ธาตุอย่างเช่นแมกนีเซียมและแคลเซียมในปริมาณสูง ใช้น้ำนั้นได้เลย ไม่ต้องห่วง มันสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย เรามากันที่เรื่องกลิ่นน้ำประปาแปลกๆกันต่อ ซึ่งคุณอาจจะต้องระวัง เพราะว่ากลิ่นบางอย่างอาจบอกถึงปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้นได้ คุณได้กลิ่นดินหรือกลิ่นไข่เน่าจากน้ำนั้นหรือเปล่า จริงๆแล้วนี่เป็นปัญหาทั่วไปที่เกิดจากสารประกอบอินทรีย์ หรือแร่ธาตุตามธรรมชาติในบางพื้นที่ แม้คุณจะไม่ค่อยชอบกลิ่นพวกนี้ แต่มันมักจะไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ อย่างไรก็ตาม คุณควรสังเกตดูให้ดี และส่งน้ำไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อทำการทดสอบให้เกิดความมั่นใจ คุณเคยดมแก้วแล้วได้กลิ่นคลอรีนหรือสารฟอกขาวไหม ไม่ต้องกังวลนะ สิ่งนี้สามารถเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาหนึ่งของปีที่โรงบำบัดน้ำจะเติมคลอรีนมากขึ้น เพื่อรักษาท่อให้สะอาด ข่าวดีก็คือ เรามีวิธีแก้ปัญหา ลองหาข้อมูลเรื่องเครื่องกลั่นน้ำที่ใช้ภายในบ้าน นอกจากจะทำให้เป็นน้ำอ่อนแล้ว มันยังช่วยขจัดกลิ่นคลอรีนที่น่ารำคาญอีกด้วย ผมและเสื้อผ้าของคุณก็จะได้ประโยชน์ไปด้วย และคุณจะไม่ต้องกังวลกับกลิ่นน้ำที่คุณไม่ชอบอีกต่อไป บางครั้งน้ำประปาก็มีกลิ่นโลหะปนเข้ามา แล้วเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากระดับ พี เอช ที่เป็นกรดเล็กน้อย การติดตั้งเครื่องกรองน้ำที่ดีก็ช่วยได้ มันจะกำจัดโลหะเหล่านั้นและทำให้น้ำของคุณสะอาด คุณยังซื้อน้ำยาปรับสภาพน้ำเพื่อปรับสมดุลระดับ พี เอช และรักษาท่อน้ำของคุณได้ด้วย บางคนเคยเจอน้ำประปาที่มีกลิ่นคล้ายดินหรือปลา ไม่ใช่เรื่องแปลกที่น้ำจะดูดซับกลิ่นจากแหล่งต่างๆ เช่นสาหร่ายหรือเชื้อรา ขึ้นอยู่กับบริเวณที่น้ำต้องผ่านมาถึงบ้านคุณ ถ้าคุณใช้น้ำจากบ่อ คุณอาจได้กลิ่นดินหรือกลิ่นเหม็นอับเช่นกัน และน้ำก็สามารถทิ้งคราบเหนียวๆไว้ได้ คุณจะต้องโทรหาผู้เชี่ยวชาญเพื่อตรวจสอบแหล่งเก็บน้ำของคุณ หรือติดตั้งเครื่องกรองน้ำเพื่อกำจัดสิ่งสกปรก ถ้าน้ำประปาของคุณมีกลิ่นคล้ายน้ำมันเบนซิน คุณอาจต้องเร็วหน่อย เพราะเนี่ยอาจเป็นเรื่องร้ายแรง โทรแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ของคุณทันทีเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง อาจมีปัญหาเกี่ยวกับหลุมฝังขยะ หรือโรงงานใกล้เคียง ที่ทำให้น้ำประปาของคุณปนเปื้อน หรือแม้แต่ปัญหาเกี่ยวกับถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำประปาไม่ใช่ได้มาง่ายๆจากน้ำบาดาลนะรู้ไหม ระบบน้ำประปาสาธารณะส่วนใหญ่ใช้วิธีการบำบัดที่แตกต่างกันเพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับชุมชน ระบบเหล่านี้มักจะมีขั้นตอนต่างๆ รวมถึงการจับสิ่งสกปรก การแยกสารแขวนลอย การตกตะกอน การกรอง และการฆ่าเชื้อ ในการจับสิ่งสกปรก สารเคมีที่มีประจุบวกจะถูกเติมลงในน้ำเพื่อทำให้สิ่งสกปรกและอนุภาคอื่นๆเป็นกลาง จากนั้นในระหว่างการจับตัวเป็นก้อน น้ำจะถูกผสมเบาๆ เพื่อสร้างอนุภาคขนาดใหญ่ที่เรียกว่าฟล็อก ตะกอนเหล่านี้จะตกลงไปที่ด้านล่างในระหว่างการตกตะกอน และน้ำใสที่อยู่ด้านบนจะถูกกรองผ่านวัสดุต่างๆ เพื่อกำจัดอนุภาคและเชื้อโรคที่เจือปนอยู่ โรงบำบัดน้ำอาจใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเพิ่มเติมเพื่อกำจัดปรสิต แบคทีเรีย หรือไวรัสที่เหลืออยู่ ไม่ต้องกังวล โรงบำบัดน้ำต้องมั่นใจว่าน้ำมีสารฆ่าเชื้อในระดับต่ำเมื่อปล่อยออกไป เราจึงใช้ได้อย่างปลอดภัย น้ำที่นำมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆทั่วโลก อาจเป็นน้ำผิวดินหรือน้ำใต้ดิน น้ำผิวดินจะอยู่บนพื้นดินหรือในแหล่งน้ำที่มองเห็นได้ เช่นลำธาร แม่น้ำ ทะเลสาบ อ่างเก็บน้ำ หรือมหาสมุทร ส่วนน้ำใต้ดินจะอยู่ใต้พื้นผิวโลกระหว่างชั้นหินและชั้นดิน บางคนเชื่อว่าน้ำใต้ดินจะสะอาดอยู่เสมอ เพราะดินเป็นเครื่องกรองน้ำตามธรรมชาติ เนี่ยเป็นแค่ความเชื่อ แม้อนุภาคขนาดใหญ่จะถูกกรองออกไป แต่ก็ยังมีองค์ประกอบอื่นๆอีกมากมายที่ปนเปื้อนในน้ำใต้ดินได้ และเราไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้อยู่ในน้ำที่เราใช้ องค์ประกอบเหล่านี้บางส่วนเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และมีบางส่วนที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่นการทำฟาร์ม หรือการกำจัดของเสีย การทดสอบน้ำที่คุณใช้เป็นเรื่องที่ดีเสมอ เพื่อหาสารปนเปื้อนและทำให้เกิดความมั่นใจกับน้ำที่คุณใช้ มีคนจำนวนมากที่คิดว่าน้ำประปาเป็นน้ำที่ไม่ควรดื่มเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาเลือกที่จะดื่มน้ำขวดเสมอ ซึ่งน้ำดื่มบรรจุขวดนั้นถูกบรรจุในภาชนะที่ปิดสนิทสำหรับดื่ม มันอาจมาจากแหล่งต่างๆ เช่นน้ำพุ ชั้นหินอุ้มน้ำ ภูเขาน้ำแข็ง หรือแม้แต่แหล่งน้ำประปาของเทศบาล สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าความแตกต่างหลักๆ ระหว่างน้ำทั้งสองประเภทนี้คือวิธีการจัดส่ง ไม่ใช่แหล่งที่มาหรือคุณภาพของน้ำ ซึ่งอาจแตกต่างกันมากสำหรับน้ำทั้งสองประเภทนี้ ไม่ใช่เรื่องความปลอดภัยหรือดีต่อสุขภาพอย่างใด แม้น้ำประปาจะมีราคาถูกกว่าก็ตาม ถ้าราคาไม่ใช่ปัญหา น้ำดื่มบรรจุขวดก็มีข้อดี มันสะดวกกว่า มีหลายแบบให้เลือกซื้อ แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ปลอดภัย ในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำประปาให้บริการ คุณลองทำให้น้ำบริสุทธิ์ด้วยการทดลองนี้ที่บ้านได้ คุณต้องมีขวดพลาสติก วัสดุกรอง เช่นทราย สำลี ที่กรองกาแฟ หรือฟองน้ำทำความสะอาด และขวดโหลเล็กๆ ตัดก้นขวดพลาสติก แล้วเจาะรูที่ฝาแต่ละอัน ถ้าคุณมีขวดที่มีฝาแบบ pop top คุณข้ามขั้นตอนสุดท้ายนี้ได้เลย จากนั้นวางขวดโดยคว่ำฝาลงในแต่ละโหล ใส่ตัวกรองแต่ละชนิดที่คุณเลือกไว้ในขวด ให้ใช้น้ำที่ผสมกับดินในการทดลอง อย่าลืมคนแรงๆก่อนเทน้ำลงไปในขวด นอกจากนี้อย่าลืมวัดปริมาณน้ำด้วยถ้วยตวง คุณต้องกรองน้ำในแต่ละขวดในปริมาณเท่ากัน ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่เท่าเทียมกัน ตัวกรองที่ดีที่สุดควรมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อย่างไรก็ตาม อย่าลืมนะ น้ำที่กรองแบบนี้ดื่มไม่ได้ ให้คุณเอาไปรดต้นไม้จะดีกว่า